เอาละครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับผม LENSCRUZ คนเดิมครับเพิ่มเติมคือกลับมาเล่น9yinแล้วนะครับก็หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานหลังจากคลิปที่ว่าจัดไลน์อัพปิงอีตัวนั้นนะฮะก็ตอนนี้ผมยก ID โตโกชิป้ายให้น้องคนใหม่นะฮะเขาชื่อว่าน้องเนโอคุมุระเนนะฮะก็แนะนำตัวหน่อยสิครับคุณน้องโอคุมุระเน
สวัสดีครับผม NK ในคุง CH ครับ
แล้วเป็นอะไรฮะ
เศร้านิดนึงครับ
เจ้าเป็นอะไรถึงได้เศร้าเพียงนี้
ข้าจะทำขันที่ ไม่อยากตดไข่น้อยของข้า เออ
ข้าเข้าใจเจ้าว่าเจ้าน่ะต้องโดนผู้ขันทีตัดของรักของเจ้าไปแต่ทำไมล่ะในเมื่อมันขาดไปแล้วนี่เพราะฉะนั้นเจ้าจงใช้ชีวิตให้มีความสุขเถิดมา ข้าจะพาเจ้าไปที่โลกที่ทุกคนไม่อยากไปกัน เอ้ยไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โหอีดอก
เป็นเกย์ค่ะ
โหอีดอกถีบเลย ถีบเลย พูดใหม่สิพูดใหม่
ค่ะ
ค่ะใช่ไหมค่ะอยากเคยบินไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่เคยใช่ไหมงั้นก็รอพี่ตูนนะฮะ
เอาบีได้ไง
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวใจเย็นนะอีกที
เอาละรับตีดีกว่าอยากจะฆ่าคนโอเครับเข้าตีเอาละครับสำหรับวันนี้เราก็จะพากันไปทำบุญที่ สำนักบูตึงนะฮะก็ไปดูว่าสำนักบูตึงนั้นมีอะไร ว่าคนเขาจะกลับมาเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แบบคนเขาเยอะไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็นะฮะ อะไรเนี่ย อุบาทจังเลยนะน้องเน น้องเนอุบาทว่ะอุบาทอย่างนี้ ไป เราไปดีกว่าพื้นที่ที่สวยมากเลยนะครับก็คือพื้นที่ไหนนะ โรงผลิตเหล้านะฮะตรงนี้ไม่ใช่หรอกไปครับเราก็ไปตรงนี้ดีกว่า ไป เราก็จะบอกว่าบูตึงนะครับมันสามารถขึ้นได้หลายทางนะก็หลายคนคงรู้แล้วล่ะว่า
ครับ
บูตึงมันจะสามารถขึ้นทางไหนก็ได้รีบตามขึ้นมาน้องเนเร็วคนเขากำลังรออยู่
เขาบูตึง
ใช่เราก็ไปดูว่าสำหรับบูตึงมีอะไรบ้างหลังจากที่เรากลับมาไม่ต้องสนใจหรอกไม่ต้องไปสะกิดเขาไปมองหน้าเขาเดี๋ยวเขาจะตีเอา
อ๋อเกมแบบเกมนี้สุดยอดเลยอะ
เออโอ้ยคนนั้นเห็นไหมคนนี้น่าจะปล่อยตัวทิ้งไว้นะชื่อว่าตาเท่าก็ยังมีคนมาเล่นอยู่นี่นาโอ้ย frame rate ตกแล้วนะปกติสำนักปูตึงอ่ะคนจะเยอะนะเพราะว่าเป็นสำนักที่แบบว่าลดต้นทุนประมาณนี้ฮะถามว่าลดต้นทุนยังไงอาชาทยานฟ้าตัวรีเลือดอ่ะไม่ต้องซื้อ10สร้าง
อ๋อ
3,000 บาทไม่ต้องซื้อ 3,000 บาทจริงๆของบ้านเรานะแม่งใช้เงินในใช้เงินจริงๆเติมเงินในเกม โอ้โหตรงนี้คนเยอะมากเลยตรงนี้ไม่มีใครอยู่เลยเนาะไม่มีใครยืน
เข้ามาทำไม
ก็พวกนี้อะครับพวกนี้เป็นพวกที่ว่าฝ่าฝืนกฎสำนักไงคือปูตึงอ่ะจะมีกฎสำนักที่เยอะมากและเคร่งครัดสุดๆอ่ะคือแบบเคร่งครัดมากโอ้โหเวลาเป็นหวัดนี่
อ๋อใจอ๋อกลับใจ
ใช่กลับใจ
กลับตัวกลับใจ
ใช่แล้วก็มันก็ไปทำอีกอ่ะ
มันได้อะไรเหรอครับมันได้อะไรอะ
ก็ลดโทษสำนักครับเห็นที่บัฟผมไหม พลังโจมตีลดลง20เดี๋ยวเพราะว่าผมไปตีคนมาอะไรอย่างเงี้ย แล้ว PK เกินอ่ะ
อ๋อ
PK เกินแล้วคราวนี้เจ้าสำนักก็เลยจับมาลงโทษแล้วค่าความโจมตีของเราอ่ะ damage ของเราก็จะลดลง 20% จากที่เราเคยมีอะไรอย่างเงี้ยโห ตรงนี้ แทบไม่มีใครเลยมันเงียบเหงาอย่างนี้นี่เอง
เงียบมาก
ใช่
อ๋อแล้วพี่เลไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่
พี่เดินหาย
อยู่นี่ครับงั้นถ้า
ไหนอะ
เงียบอย่างเงี้ยลองมาตรงหยินหยางนี่สิออกมาจากห้องโถงทางข้างหลังเดี๋ยวครับ ห้องโถงทางข้างหลัง
ห้องโถง
โถงนี่ลูกเห็นไหม
ไหนครับพ่อพ่ออยู่ไหน
แม่ครับไม่ใช่พ่อ
แม่อยู่ไหนคะแม่อยู่ไหนครับ <laughs> อยู่ไหน
อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มานี่มานี่
ตรงไปทางนี้ใช่ไหม
เห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นครับไม่เห็น
เอาอย่างนี้เห็นค่ายไหม
โดดโดดแค่โดดได้ไหม
เห็นค่ายไหม
ใช่
ค่ายกดสีเขียวอะไฟอะไรสีเขียวอะเห็นเข้ามาเลยเห็นยัง
อ๋อเห็นแล้ว
ต้องให้ทำแบบนี้ตามมาเลยก็สำนักบูตึงที่หลายคนคงจะรู้แล้วครับว่าเป็นสำนักนักพรตนะก็คือแบบพวกลัทธิเต๋าอ่ะแบบเป็นพวกเก่งพยากรณ์อะไรเงี้ยไหนๆน้องเนก็มาละมาประลองซะหน่อยขึ้นมาขึ้นมานี่คือสนามประลองผมจะต่อให้ใช้เทียนกลางเลยเทียนกลางนี่ผมไม่ได้อัพเลยนะเนี่ยแล้วไม่เอาผมใช้กิจดีกว่ากิจนี้ผมอัพแค่อันติมา ดูหน้าตาผมดูแบบเบื่อโลกมากเลย <laughs> มาเลยมาเลยไม่ต้องออมมือนะน้องเนผมรู้ว่าน้องเนเพิ่งจะมาเล่นวันนี้ อุ้ยแรง อุ้ย ตีแรงเหรอ นี่เนี่ย อุ้ยตีไม่ค่อยเข้าเลยจุดแข็งชัวร์ อุ้ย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  เดี๋ยว นี่ ตีอีก ลอยแล้วนะเฮ้ยลืมบัฟโถเอ้ยเสียสีทาง ตึงแล้วอุ้ย น้องเด้เหมือนจะชนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ นี่ น้องเด้เหมือนจะชนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ อุ้ยอุ้ย นี่เพิ่มขึ้นเยอะแล้ว เฮ้ยจะกินยาเหรอเห็นนะ
ครับผมกดมั่วครับโทษครับ
อ๋อ อุ้ยเจาะการตายแล้ว อุ้ยตายชิบหาย ไม่เดี๋ยว โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 เดี๋ยวใจเย็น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 
เอาหาย หาย
อยู่นี่ อยู่นี่หนู กินได้ก็ยังดีกินได้ก็ยังดี โอ้ยตาย ต่อให้น้องเนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ประมาทน้องเนไปมาเอาใหม่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมขอเก็บกดก่อน
<laughs> เอาไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อมันลบบัฟนี่เองไม่เป็นไร นี่โอ้ยหลบได้หลบได้
โอ้ มาก็โดนเลย
โอ้ค่าหลบดิบเยอะนะเนี่ยได้มา อุ้ยตึงตึงตึง ตึงไม่ยอมอ่ะ มานี่ อุ้ยเจ็บเจาะเกาะลูกเดียวเลยนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไง เล่นเก่งขึ้นนะเนี่ยน้องเนย ใช้สไลด์ให้เป็นนะ ตายซะ ลดถึงครึ่งหลอด
โอ้ยกรรม
จิ้มจิ้มแล้วก็จิ้ม คอมโบได้ตลอด ใช้ดาบเหรอ
เอาหาย
อยู่นี่เข้ามาสิ จิ้มจิ้ม
โอ้ยโอ้ยชิบหายละ
จิ้ม ตายแล้วน้องเน โอ้อนุโลมให้โอ้โทษทีมือลั่น
<laughs>